สวัสดีแฟนเพจรักกวางเชียงรายทุกท่านครับ วันนี้นำเสนอบ่อกวางเพาะ แบบติดแอร์นะครับ ติดแอร์ด้วย ทรายเปียก นะครับ ตัวนี้ลูกแดงไฟครับ กำลังออกจากดักแด้หันก็ครับปีกขาวๆไม่ใช่กวางเผือกนะครับ ตัวนี้ก็ ลูกแดงไฟเหมือนกันครับ ตัวนี้เข้าเมื่อวันที่สามแล้วเนาะ เข้าดักแด้วันที่สาม ออกดักแด้ได้วันที่สิบห้าครับ ตัวน้อยครับ ตัวน้อยแต่ ทรงเข่า ดีนะครับ ต้องให้เปิดพักตัวไว้ก่อนเนาะ ครับผม เอาออกมามันบดีนะครับขาจะเสีย ตัวนี้ดักแด้ครับดักแด้กิ ตัวนี้เต็มวัยอ๋อมุดลงไปแล้วครับกลัวแสงเนาะ แสงแจ้งไปหน่อย อ่าแวะมาดู กวางออกใหม่แหมรอบ อ่ากำลังพึ่งปีกนะครับ แสงเข้านักบดีเนาะ นะครับ ถัดมาอันนี้คงแหมบกี่วันนะครับถ้าสภาพนี้ ถัดมาแหมตัวนะครับ อันนี้สายน่านเคยโชว์ในรูปแล้วนะครับ สายน่าน พักตัวอยู่นะครับ อยู่นิ่งๆเฉยๆ อ่ามือใหม่อาจจะคิดว่ากวางตายไปใจนะครับ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมครับ ปิดจันเดียวก็ได้นะครับแต่จริงปิดจันเดียวก็ได้ นอกนั่นก็ ล้อออก เหมือนเดิม ครับผม มุดอยู่ครับ ตัวนี้มุดอยู่นะครับ อันนี้ปุเล่ปุเล่ ต้องค่อยๆดึงออกมานะครับ เล่มเมล็ดตะยู อ่ามุดลงไปแล้วครับมาชอบแสงนะครับ โอเค วันนี้พบปะกันตัวอีกก่อนนะครับ แล้วจะมานำเสนอใหม่ อีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ